หกหกซะแล้ว
หกหกหกมาแล้วเอาสู้ไหมครับทางขวา
อ่ามีใครให้มากไหมเจ็ดพัน
เจ็ดพันมาแล้ว
เจ็ดพันครับผมเจ็ดพันแล้วครับ
เจ็ดพันแล้วครับ โอ้โห
สรุปว่าแม่ยกฝั่งนี้อาจจะแพ้แม่ยกฝั่งนู้นได้
ใช่
อ่าอ่า
ยอมได้ไหมแม่ยกฝั่งนี้ยอมได้ไหม
อันนี้มีสี่ชิ้นสามารถไปหารกันได้นะครับ
ใช่
ชิปอินรวมกันแต่หารได้
อ่า
ครับก็ หารหารกันได้ครับ
ครับผมเจ็ดพันใช่ไหมเจ็ดพันครั้งที่หนึ่ง
มา เจ็ดพันครั้งที่หนึ่งครับ
มีไหมครับมีไหมครับ
มีใครให้มากกว่าเจ็ดพันไหม
มี มีแม่ค้าโต๊ะเอ้ยมีแม่ยกตรงกลางบ้างไหม
มีไหมมีไหม
เอาโอเคเจ็ดพันครั้งที่ส
อันที่สอง
สอง
อง มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ มีไหมครับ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 เจ็ดพันครั้งที่สอง และสุดท้ายเจ็ดพันครั้งที่
อันที่สาม
สามโอเคคร
สาม โอเคตบมือครับผมั
เชิญครับ
บเดี๋ยวขอเชิญขึ้นมาเลยครับ
เชิญเลยครับ เชิญเชิญบนเวทีหน่อยครับ เชิญหน่อยครับเชิญถ่ายรูปงั้นผมไม่ให้ถ่ายรูปกับพี่แบงค์